จิ้งจอกตัดสินความ กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าหันษา มีแมวซุ่มซ่ามตัวอ้วนสีขาว เดินไปเหยียบกับดักของนายพรานเข้าอย่างจัง มันพยายามร้องขอความช่วยเหลือ และบังเอิญเจ้าหนูก็เดินผ่านมาพอดี เจ้าแมวขอร้องให้หนูช่วยมันออกไป แต่เจ้าหนูก็กลัวว่าถ้าช่วยแมวออกมาแล้ว มันก็จะโดนเจ้าแมวจับกินเป็นอาหาร
โถ พูดยังไงเจ้าถึงจะยอมเชื่อนะ ข้าสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำร้ายเจ้าจริงๆ รีบปล่อยข้าออกไปเถอะ อยู่ในเนี้ยมันอึดอัด
ไม่เอาหรอกคำพูดหวานๆอาจจะเชื่อไม่ได้ ถึงเวลานั้นใครจะช่วยหนูอย่างข้าล่ะ ถึงยังไงข้าก็ไม่ช่วยท่านอยู่ดี
<laughs> ข้ามันแมวอาภัพเนี่ย พรุ่งนี้หนังสือพิมพ์ประจำป่าหันษาก็คงจะพาดหัวข่าวว่า พบแมวน้อยตายอนาถขาดคนเหลียวแลแม้แต่หนูใจดียังเมิน
เอาเถอะเอาเถอะข้าช่วยท่านก็ได้ แต่ท่านต้องสัญญานะ ว่าต้องทำตามสัญญาจริงๆ ว่าจะไม่ทำร้ายข้า
เออสัญญาจ้ะด้วยเกียรติของแมวน้อยข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคุณหนูผู้มีบุญคุณ คราวเนี้ย เจ้าจะช่วยข้าได้หรือยังฮะเจ้าหนูตัวกระจิตริด
ได้สิ
เมื่อได้รับคำยืนยันที่หนักแน่นจากแมวเจ้าเล่ห์ หนูน้อยตัวกระจิตริดก็หลงเชื่อคำสัญญาปากเปล่านั้นทันที มันพยายามแล้วพยายามเล่าเพื่อจะช่วยเจ้าแมวออกมาจากกรงให้ได้ ในที่สุดมันก็ทำสำเร็จ
เย้สำเร็จแล้วโอ้ย เมื่อยเหลือเกินอ้อแต่ขอบใจนะเจ้าหนูถ้าไม่ได้เจ้าแล้วก็ข้าคงแย่แน่ๆเลย
เอาล่ะ เสร็จธุระของข้าแล้ว ไหนๆท่านก็ปลอดภัยอยู่ครบ32ประการแล้ว งั้นข้าไปละ
เฮ้ย เจ้ายังไปไม่ได้
ทำไมล่ะ หรือท่านอยากจะตบรางวัลให้ข้า ไม่เป็นไรหรอก แค่ท่านรักษาสัญญาก็พอแล้วล่ะ
แม่ใช่แล้ว ข้ากำลังจะตบ แต่ ตบเจ้าไงล่ะฮ่าฮ่า ไม่ใช่ตบรางวัล มามะมาให้ข้าจับกินซะดีๆ
เจ้าหนูไม่ทันระวังตัว พอมันพูดจบ เจ้าแมวก็กระโดดตะครุบมันทันที เจ้าหนูร้องขอความช่วยเหลือ เสียงดังไปทั่วทั้งป่า และโชคยังคงเข้าข้างเจ้าหนูน้อยอยู่บ้าง เพราะบังเอิญเหลือเกินที่มีหมาจิ้งจอกผู้รักความยุติธรรมตัวหนึ่ง เดินผ่านมา และได้ยินเรื่องราวที่เจ้าแมวและเจ้าหนูพูดคุยกันพอดี หมาจิ้งจอกจึงหยุดเจ้าแมวไว้ได้ทันท่วงที
มา
ช่วยด้วย
เอาแล้วนะข้าจะมัมเจ้าหนีเนี่ยละเจ้าหนูน้อยฮ่าฮ่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว ช้าก่อนสหาย ท่านอย่าเพิ่งกินเจ้าหนูน้อยตัวนี้เลยนะ
อ่าเอ๊ะแล้วนี่เจ้าเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเจ้าหมาจิ้งจอกหรือว่าเจ้าจะขอแบ่งเนื้อหนูไปกินบ้างล่ะใช่ไหมฮ่าแต่ไม่ได้หรอกนะเจ้าหนูเนี่ยตัวนิดเดียวพอสำหรับข้าเท่านั้นแหละคนอื่นน่ะหมดสิทธิ์
โอ้ย ข้าไม่ชอบกินหนูหรอกท่าน แต่ว่าข้าอยากรู้ว่าเป็นไงมาไง เจ้าหนูซึ่งได้ชื่อว่าวิ่งเร็วคล่องแคล่วที่สุด ถึงมาอยู่ในกรงเล็บแมวที่อ้วนอุ้ยอ้ายอย่างท่านได้
ฮ่าฮ่าโถ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร มาข้าจะเล่าให้เจ้าฟังเองเจ้าหมาจิ้งจอกคืองี้นะ ข้าหลงเข้าไปติดกับดักของนายพรานเข้าแล้วหนูเนี่ยก็วิ่งผ่านมาพบพอหนูช่วยข้าออกมาข้าตะครุบมันไว้ซะเลยเรื่องมันก็มีเท่านี้แหละท่าน
อ๋อ เรื่องมันมีอยู่ว่า หนูน้อยเดินไปติดกับดัก แล้วเจ้าแมวก็มาช่วย
เฮ้ย ไม่ใช่นะข้าต่างหากเล่าที่เป็นคนเดินไปติดกับดักโธ่เจ้าแค่ขี้หูบ้างหรือเปล่าเนี่ยสงสัยจะเป็นหมาจิ้งจอกหูตึงละสิ <laughs>
อ๋อ แมวเป็นคนเดินไปติดกับดัก
อืมใช่แล้วถูกต้อง
แล้วข้า วิ่งผ่านไปพบ
อืมใช่ใช่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ้ามาพบข้าซะที่ไหนกันเล่าเจ้าหนูน้อยต่างหากที่มาพบแล้วก็ช่วยข้าเอาไว้ไม่ใช่เจ้าแต่เอ๊ะเจ้านี่กวนประสาทจริงๆนะตั้งใจฟังหน่อยเซ่
อ้าว ข้าเข้าใจผิดเหรอ ไหนไหน ท่านลองเล่าใหม่อีกครั้งสิ ท่านแมวอุ้ยอ้าย
เออคืออย่างงี้นะ
ไม่ว่าเจ้าแมวจะเล่าสักกี่ครั้ง หมาจิ้งจอกก็ยังพูดผิดอยู่เช่นเดิม จนเจ้าแมวตัวอ้วนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
โอ้ยใครจะคิดว่าในโลกเนี่ยยังมีสัตว์สมองทึบอย่างเจ้าอยู่หน้าตาท่าทางเจ้าก็ดูฉลาดดีเน่เจ้าหมาจิ้งจอกแต่เรื่องแค่เนี้ยนะทำไมไม่ยอมเข้าใจสักทีฮะ อืม
โธ่ ก็ท่านเล่าเรื่องไม่ปะติดปะต่อเองนี่นา ท่านแมวอุ้ยอ้าย ข้าเลยไม่รู้เรื่อง เนี่ย ข้าก็ปวดหัวไปหมดแล้วนะ
เอ๊ะ ข้าก็เล่าดีแล้วนี่นะ จะใช้วิธีไหนนะ ถึงจะทำให้สัตว์หัวขี้เลื่อยอย่างเจ้าเนี่ยเข้าใจ อ่าข้าคิดออกแล้วสำหรับเจ้ามันต้องใช้วิธีนี้อ่ะ ฝากเจ้าหนูไว้ก่อนนะ
ว่าแล้วเจ้าแมวอุ้ยอ้ายก็ไม่รอช้า กระโดดเข้าไปในกรงอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งร้องตะโกนถามเจ้าหมาจิ้งจอกว่า
เน่ ดูซะให้เต็มตา ข้าติดอยู่ในกรงอย่างนี้นะ แล้วเจ้าหนูน้อยก็ผ่านมาพบ นี่ให้สาธิตให้เจ้าดูอย่างนี้นะ เจ้าคงจะเข้าใจแล้วสิ เจ้าหมาจิ้งจอกสมองทึบ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจอย่างดีซะด้วย
เฮ้ย นี่ ทำอะไรเนาะเฮ้ย บิดกรงทำไม ปล่อยข้าออกไปนะ ปล่อยข้าออกไป เฮ้ย
ท่านน่ะอยู่ในนั้นน่ะดีแล้ว <laughs> ถือเป็นการลงโทษเจ้าแมวเจ้าเล่ห์ที่ไม่รักษาสัญญา แถมยังอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ขนาดเจ้าหนูน้อยตัวกระจิตริดช่วยเจ้าออกมาจากกรงของนายพราน เจ้ายังคิดจะกินผู้มีบุญคุณของเจ้าได้ เฮ้ย เป็นแมวที่ใจร้ายจริงๆ ปล่อยเจ้าแมวใจร้ายตัวอ้วนอุ้ยอ้ายไว้อย่างเงี้ยแหละ ดีแล้ว
เฮ้ย ไม่นะ นี่ ท่านอย่าทิ้งข้าไปนะ พาข้าไปด้วยสิ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะท่าน อย่าทิ้งข้าไว้เนี่ย เฮ้ยได้โปรดเถอะ ท่าน ท่าน ท่าน
ไม่ว่าเจ้าแมวจะอ้อนวอนสักเท่าไหร่ แต่ทั้งเจ้าหมาจิ้งจอกและเจ้าหนูน้อย ต่างก็มีความเห็นตรงกันว่า ควรจะให้เจ้าแมวได้รับบทเรียนซะบ้าง เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน หมาจิ้งจอกก็กลับมาปล่อยเจ้าแมวให้เป็นอิสระ รวมทั้งสั่งสอนเจ้าแมวเป็นการใหญ่ หลังจากวันนั้น ป่าหรรษาแห่งนี้ก็ไม่มีแมวอกตัญญูอีกเลย คงมีแต่แมวอุ้ยอ้ายใจดีและกตัญญู สัตว์ทุกตัวในป่าหรรษาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข